เริ่มค่ะ
คุณแอมครับรู้สึกยังไงวันนี้ได้น้องทีมครับ
ก็รู้จัก
เป็นตัวแทน
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะ ก็ สานฝันต่อพี่อิงฟ้านะคะ พี่อิงฟ้าบอกไว้ใช่ไหมคะบนเวทีเมื่อสักครู่นะคะว่าอะไรนะเป็นมิสแกรนด์ใครๆก็อ๋อไม่ใช่สิอ๋อใช่ไหมเออเป็นมิสแกรนด์เป็นนางงามใครๆก็เป็นได้แต่ว่าเป็นมิสธุรกิจก็ค่อนข้างยากนิดนึงเราก็เลยโอเคขอส่งต่อไม้ต่อนี้นะคะก็ให้พี่พิมพ์นะคะได้ไปต่อเนาะค่ะใช่
สำหรับมงหนึ่งนะครับรู้สึกยังไงครับวินาทีนี้
จริงๆก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เวทีกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเวทีที่การแข่งขันสูงมาก เพื่อนๆทุกคนจริงๆแล้วสมมงหมดเลยนะคะ แต่ก็ขอบคุณคุณแอมมากที่เห็นในศักยภาพของพิม พิมเชื่อค่ะว่าสิ่งที่พิมมีดีอยู่แล้วมันสามารถพัฒนาได้ แล้วก็จะทำให้เต็มที่นะคะ จะคว้า BPD มาให้พี่แอมนะ
อย่างหลายๆกระแสพูดถึงว่านอนมงมาเลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกไงบ้าง
ไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าศักยภาพของทุกคนคือแบบเก่งมากๆอย่างอีนอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นนางพญาทุกคนจะเห็นความสวยความเก่งของเขาอย่างแพรก็จะสวยหวานสปอนเซอร์รักคือทุกคนนะคะของกรุงเทพมหานครจะมีดีหมดเลย เราอ่ะไม่ได้นอนตอนนอนเต็งจ๋ามาแต่คือเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้พี่แอมเห็นว่าเราสมมงนะแล้วเราก็พยายามเต็มที่แล้วก็พร้อมใช้ทุกอย่างนะคะพี่แอมต่อจากนี้ก็คือใช้ได้เต็มที่เลยนะคะ
ถ้าอยากถามว่าวินาทีตอนจับมือกับ
ค่ะ
เพื่อนอ่ะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยน้องอีบอกพี่พิมพ์มือเย็นมากเลยขนาดใส่ถุงมือแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า
ขนตาตั้งแต่ที่ขวัญชาตามเลยอ่ะ
คือมันไม่รู้เลยว่าจะเป็นใครเพราะพิมกับอีนอ่ะคนละลุคกันเลยแบบ
อ๋อ
ความรู้สึกมันตื่นเต้นมากๆแล้วก็พอได้มงค่ะรู้สึกว่าแบบ
น่ารักมาก
เฮ้ยแบบวันนี้มันถึงแล้ว เพราะว่าเก็บตัวมันตั้งแต่วันที่6ถึงวันนี้เราทำอะไรด้วยกันเยอะมากแล้วพอวันนี้มันมาถึงแล้วค่ะ เรารู้สึกว่าเอ้ยมันตกใจแล้วมันก็ดีใจด้วย แต่ก็อยากให้เพื่อนทุกคนได้มงนะพี่แอมหนูฝากมงกุฎให้เพื่อนได้ไหม เพราะเพื่อนทุกคนเก่งจริงๆค่ะ แบบนางงามของมิสแกรนด์กรุงเทพคือพร้อมใช้ทุกคน
ค่ะก็ตัดสินใจยากค่ะเพราะว่า
เรา
คือน้องอีนก็แบบมามืดมากๆเลยนะคะแล้วก็
มาซ้ายอยู่
<laughs> ก็เออใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ก็ใช่ก็ยืนสามมาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะก็พร้อมใช้มากๆค่ะก็ฝากติดตามน้องๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ น้องๆก็จะทำให้เต็มที่เนาะใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คุณแอมคะปีนี้ความยากของการเลือกนางงามที่จะได้มาเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพคืออะไรคะ
คือจริงๆอะ คือแอมอะไม่ได้มีในใจเลยแล้วเมื่อวานเนี้ยค่ะก็มี5คนในใจนะคะก็ต้องบอกว่า5คนในใจแล้วก็พอวันเนี้ยก็แบบต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเนาะเพราะ ด้วยperformance ของเขาแล้วก็ พอมารอบของspeech เนาะแล้วก็ในเรื่องของการตอบคำถามอะค่ะมันก็เลยทำให้เราอะเลือกยากมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเราก็เลยมาแบบมาดูมาตัดสินใจดูนะคะว่าการที่เราจะส่งต่อน้องไปเนี่ยเราจะต้องเลือกยังไงแอมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะว่าก็อยากเลือกอะไรที่มันแตกต่างนะคะซึ่งวันเนี้ยค่ะเราก็ได้3คนที่แตกต่างอยู่กับเราแล้วแล้วก็โอเคส่งต่อคนที่แบบแข็งที่สุดไปก่อน
แล้วจากตำแหน่งที่เรา5คัดมา3มันเป็นไปตามที่เราเลือกไว้หรือว่ามันมีการพลิกไหมคะ
มีการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะที่จะยืน5 มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าพูดได้มากแค่ไหนแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าตอนแรกเราแบบมียืน5เมื่อวานนี้แล้วพอวันเนี้ยพอน้องได้แบบมีการตอบคำถามมีแบบใดๆที่มันเกิดขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนใหม่เป็น5พอ5มาเหลือ3อะก็ยากเหมือนกันค่ะยากมากๆเลยอย่างที่บอกว่าน้องอินก็มามืดมากๆเลยค่ะใช่
อันนี้ขออนุญาตถามเรื่องบางกระแสก็อาจจะมองว่าน้องอินก็เหมาะ น้องอินก็เหมาะเราใช้อะไรในการตัดสินใจอะคะที่ต้องเลือกใครสักคนหนึ่งเพราะว่า ในโซเชียลในระหว่างไลฟ์ไฟมันก็มีคนพูดถึงน้องอินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆน้องอินก็เหมาะแหละค่ะถ้าไม่เหมาะก็คงไม่มายืนรองหนึ่งนะคะก็
เลือกจากอะไรอะ
สองคนแตกต่างกันค่ะ เลือกจากอะไรใช่ไหมคะ คือเริ่มแรกเลยอ่ะน้องอินอ่ะเพิ่งมาเพราะว่าน้องอินอ่ะเพิ่งปลดล็อกตัวเองต้องพูดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเรื่องของโซเชียลเนาะเพราะว่าเรามีรอบห้องดำใช่ไหมคะที่เราไม่ได้แบบถ่ายทอดสดออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้น้องอะค่ะก็จะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอเราได้มีการคุยกับน้องไปน้องก็คือมาแต่ว่าเราได้มีการเก็บคะแนนก่อนหน้านี้แล้วด้วยค่ะคือแค่2วันมันแต่เขามาถึงรอบลึกขนาดนี้ก็ถือว่าเขาก็เก่งมากๆเลยค่ะ
คุณแอมครับคาดหวัง back to back ไหมครับในปีนี้
คิดว่าแน่นอนแน่นอนนะคะทีมเรา
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน B2B แน่นอนค่ะ
แล้วอย่างคนมงน้องพิมหลังจากนี้จะเตรียมตัวรับแบบเพราะว่าอย่างตัวอย่างพี่อิงฟ้าก็กระแสดราม่าอะไรค่อนข้างเยอะเราเตรียมตัวเตรียมใจขนาดไหน
แล้วหลัง
โอ้เมื่อกี้พี่อิงฟ้าก็บอกบนเวทีค่ะว่าวันนี้ให้ปิดมือถือเลยไม่ต้องอ่านดราม่านะคะเพราะว่าพี่อิงฟ้าโดนมาเหมือนกันแต่อย่างที่บอกค่ะพิมเคยตอบเรื่องนี้ไปกับหลายๆสื่อแล้วว่าอะไรที่ติเพื่อก่อค่ะพิมจะรับไว้แล้วพัฒนาไปแต่อะไรที่ติโดยใช้อารมณ์แล้วก็ไม่ได้ทำให้พิมแบบพัฒนาขึ้นนะพิมจะไม่สนใจ
คุณครับเรารู้สึกยังไงว่าแบบเราเคย ให้สัมภาษณ์ว่า เราจะแบบถ้าไม่ได้มงแล้วเราจะหยุดการประกวดเลยแต่เราได้มงแล้วในความรู้สึกเราตอนนี้
โอ้จริงๆก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มงเพราะว่าเหมือนมันเป็นแค่มันเป็น period เดียวค่ะที่เราสามารถมาตามความฝันได้แล้วทีนี้พอมันได้มันมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องตั้งใจทำ มงเนี้ยให้ไปได้ไกลที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้หลังจากเนี้ยต้องเตรียมความพร้อมมากๆแล้วพิมจะเป็น Wonder Woman ต่อไป
แล้วมันแตกต่างไหมครับจากละครที่เราเคยเล่นแล้วก็
ค่ะ
นี่มันเป็นเรื่อง
แตกต่างมากค่ะ เพราะว่าซัมเมอร์สงครามเราคือไม่ได้เครียดเลยเขามาประกวดเพื่อหาเงินนะคะ แล้วเขาก็ได้แบบช่างกล้องไปเป็นแฟน แต่อันเนี้ยเรามาประกวดเพื่อหามง เพื่อมงแล้วเพื่อ B2B ของ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นอะความเครียดมันแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ถามว่าความ joy ม่วนเท่ากันไหมเท่ากันเลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากขอบคุณแฟนๆหรือใครก็ได้ที่อยาก
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ โดยเฉพาะPD นะคะ พี่แอมที่ให้โอกาสทีมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้มาประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครปีนี้นะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่คอยเชียร์พิมคอยอ่านโซเชียลตลอดเลยนะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ ว่าพิมอาจจะทำให้เต็มที่ต่อจากนี้นะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครคอยจับตาดูเลยนะคะ B2B แน่นอนค่ะ
เออโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ